สวัสดีครับพี่น้องครับ เปิดราคางัวขาดทุนรอบที่สองครับพ่อว่านครับ มีงัวท้องหนึ่งโต
ยันออกลูกก่อนนมลง
แล้วก็แม่ลูกอีกหนึ่งโคม เอาสองชุดนำกันครับอย่ามันออกลูกก่อน บ่มีเวลาเลี้ยง เอาถือๆครับขาดทุนรอบที่สองเด้อตัวนี้ครับ สูง150ท้อง7 เดือน หัวหลุนอย่างดีมื้อนี้เปิดถึกๆพ่อว่าน ราคา
31,500
31,500ขาดทุนรอบที่สอง
ค่าส่งเลย
ต้องได้ขายครับมื้อนี้ต้องได้ขาย 31,500โอ้ถืออีหลีครับถืออีหลี
รับประกันทอง
พุ่นรับประกันท้อง หูเชื่อง หูเชื่อง เลี้ยงง่าย
เสียง
นี่หูหลาย นี่เบิ้งครับเบิ้งครับ
เสียงของเสียง
หูแห้งหูแห้งแห้งเก่าแห้งอยู่ดีวะนี่งัวท้องเด้อพี่น้องครับตัวจริงงามอยู่อาจสิถ่ายรูปบ่ขึ้น ปันไดครับตัวนี้ครับแต่ว่าตัวจริงงามอยู่ครับ 31,500บุ้ยสุดยอดแล้วพี่น้องได้งัวทองแล้วก็ได้งัวงามเด้อสูง150พุ่นนะ ท้อง7 เดือนแล้วครับน้ำพูนน้ำเมืองเหนียวออกแล้วพี่
มีตำหนิว่ามีตำหนิ
พูน งัวบ่มีตำหนิหยังครับ หูดีเชื่องดี31,500ท้อง7 เดือนแล้ว งามครับงามงามเป็นงัวงามครับเป็นงัวงาม ฟ้าวตัดสินใจด่วนครับมื้อนี้เพราะว่านลดแลกแจกแถม บ่เลี้ยงแล้วมันสิออกลูกก่อน นี่ครับไผมักงัวงามใส่ใหญ่ครับผู้ใดเล็งตัวนี้ไว้ครับ คลิปนี้ขายขาดทุนรอบที่สองครับ ลำตัวยาวดีครับลำตัวยาวดี ลูกออกมาเป็น F2 พุ่นเด้นี่ แม่ก็ F1 แล้วพุ่นนะเบิ่งครับ นี่ แม่เพิ่นเป็นลูก KF อยู่เด้ครับ แม่เป็นลูก KF 31 31,500เอาส่งฟรีจักโลเพราะว่าขายขาดทุนล่ะ
ที่200 โล
เอา200 โลเด้อพี่น้อง ขายก็ขายขาดทุนให้แล้วนี่ สนใจโทรด่วนหูแห้ง หูแห้งเมาหนังของแท้ ลำตัวยาวหนังหนาเล็บงาม เล็บงามเล็บหนาเล็บหลังงามเมด นมสีเต้ามีลูกมาแล้วหนึ่งตัวครับตัวนี้เป็นท้องที่สองของเพิ่นครับ ท้องที่สองของเพิ่นครับ31,500ด่วนเด้อพี่น้องเด้อด่วนเด้อ นี่ มื้อนี้บ่ได้ขายมื้ออื่นเช้าขายครับ <laughs> ต้องการส่งมื้อนี้ครับต้องการส่งมื้อนี้ เฝ้าตัดสินใจอย่าลังเลครับอย่าลังเล
ใจมาเล่นไปขึ้น
งัวงามงัวงาม คุณนะใหญ่ๆนั่นหนา ผู้ใดมีของงามๆนี่จัดไปครับพี่น้องครับ นี่ จัดเขาคอกเขาลักเขาฟาร์มได้เลย
หน้าไปลูก
งัวงามอยู่คือถ่ายรูปบ่ขึ้นแท้
ยกของขึ้น
พุ่นน่ะ เบอร์เทอร์เลอร์เลย นี่ครับดีบ่มีตำหนิหยัง
หูกับหู
หูกะหูเบิ่งแน่พี่ ประกันท้องเด้อพี่น้องได้7 เดือนแล้ว เลี้ยงอีกบ่โดน คลอดแท้แน่นอน ไปพ่อว่านไป เอาไปเก็บ ขายแท้ละมื้อนี้ ไปละไป นี่มาเบิ่งแม่ลูกครับบัดนี้ครับ แม่เป็นงัวลูกแรกเด้อครับ เด้อลูกแดงๆ ลูกแดงๆ ลูกแดงๆเลย จับได้บ่แม่ บ่าวเยี่ยมมาลัดลูกมันเด้อเจ้าเดี๋ยวให้บ่าวเยี่ยมมาลัดลูกครับ ลูกนี่สิบ่ค่อยอยู่กับแม่สิต้อนลูกมาหาแม่ได้บัดนี้ เป็นงัวเกียกขี้ครับ ผุนแม่แดงดีแต่ว่าถือขี้นี่ดำเลยพุ่นน่ะนอนเกียกขี้ พี่ ตัวนี้พ่อว่านเปิดไว้เท่าไหร่ครับโคมนี่
16,000
16,000เป็นงัวลูกแรก แม่สูง135เนาะ งัวลูกแรกครับลูกแดงๆเลย ลูกสิเข้า3 เดือนแล้วล่ะนี่2 เดือนกว่านี่จะน้อยแม่ก็ขึ้นเนี่ยนี่อีกบ่โดนครับ จะน้อยแม่ก็ขึ้นครับลูกแดงแห้งครับ
แม่กระแดง
แม่ก็แดงลูกก็แดงอ้าวหัวลูกแรกอย่างดี10,000เท่าใดก็พ่อว่าน
16,000
16,000เด้อพี่น้อง 16,000นาเลี้ยงนาเลี้ยงนาเลี้ยงเบิ่งครับแม่
500บ่ต่อ
แดงจึงครึ่งบ่บัดนี้แดงจึงครึ่งบ่บัดนี้ เล็บก็งามเด้อเล็บงามอยู่ ไปหางัวแม่ลูกไปเลี้ยง แนะนำครับโคมนี่ สนใจโทรหาพ่อว่านได้เลย16,000งัวลูกแรกแม่สูง135ตัวที่สองบ่ทันได้เพราะว่าแม่บ่ทันได้ขึ้นครับ นี่ลูกตัวเดียว ลูกแดงจึงครึ่งครับแดงจึงครึ่งเลย แดงจึงครึ่งเป็นตะเลี่ยงแห้งเพศสีดำๆเลย
เด้อเฝ้าเด้อตัวนี้
ด่วนคือกันเด้อครับตัวนี้ด่วนคือกันเด้อ ขายมือนี้เด้อพี่น้องขายมือนี้ นี่ครับขายมือนี้ส่งมือนี้ครับ สนใจโทรมาเลย พิกัดอยู่บ้านหนองแสงครับอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญ ว่าเขาพ้นแต่ดำมันหันเขียวล่ะ เขียวไว้อีหลีนี่ คุณน่ะลูก
โคตรหลายตีไปอยู่น้ำแม่
ลูกหาวดองดอง หูแห้งครับยกชุดเลยก็ได้ครับพี่น้องครับไปคอกเดียวกันเลยก็ได้ อาจจะได้ซื้อ3ได้4ครับชุดนี้ซื้อ3ได้4คุณน่ะ ซื้อ3ได้4คอกงัวพ่อว่าน สนใจโทรมาครับมักชุดใดครับ โอ้ยืนงามแล้วยืนงามแล้วนี่ยืนงามแล้วนี่ 16,000เด้อพี่น้อง 16,000โคมแม่ลูก ลูกแรกลูกแรกสดเป็นสด 16,000เอาสำหรับคลิปนี้ครับ บ่าวตึ๋งปทุมราชก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับผมคืมพอดีครับ